ขณะนี้ประเทศไทยเหลือเวลาอีกเพียง ห้า ปีที่จะต้องปฏิบัติตามพันธกิจของอนุสัญญาออตตาวาซึ่งระบุให้ประเทศไทยต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั่วประเทศให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยไทยได้ร่วมลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้สะสมผลิตโอนและการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือที่เรียกว่าอนุสัญญาออตตาวาร่วมกับอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ และได้ให้สัตยาบันต่ออนุสัญญามีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากอนุสัญญาดังกล่าวรัฐบาลไทยได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมขึ้นมา สี่ หน่วยคือที่เพชรบูรณ์ สุรินทร์ ด้านจันทบุรีและตราดและที่จังหวัดสระแก้วเพื่อเร่งการเก็บกู้และกวาดล้างทุ่นระเบิดตามพื้นที่แนวชายแดนโดยหน่วยที่มีการวางกับระเบิดมากที่สุดคือจังหวัดสระแก้วเพราะมีการสู้รบในพื้นที่หนาแน่นที่สุดโดยเฉพาะแนวชายแดนด้านกัมพูชาที่มีทุ่นระเบิดมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบหกของพื้นที่ทุ่นระเบิดทั้งประเทศ แต่จากสภาพความเป็นจริงการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาเป็นไปอย่างล่าช้าโดยทีมปฏิบัติการสามารถเก็บกู้ระเบิดได้เพียง ห้าสิบ ตารางกิโลเมตรหรือคิดเป็นร้อยละสองของพื้นที่สงสัยว่าเป็นทุ่นระเบิดทั่วประเทศที่มีประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรเนื่องจากขอบเขตของสนามทุ่นระเบิดที่ใหญ่กว่าความเป็นจริงมากทำให้ไทยไม่สามารถเก็บกู้ระเบิดได้ตามกำหนดของอนุสัญญาออตตาวา ในส่วนภารกิจของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติได้ดำเนินโครงการสำรวจเพื่อปรับลดพื้นที่ทุ่นระเบิดแบบบูรณาการโดยกำหนดขอบเขตสนามทุ่นระเบิดใหม่ในพื้นที่สงสัยประมาณ สองพัน ตารางกิโลเมตรตามแนวชายแดนระยะเวลาดำเนินงานตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมอบหมายหน้าที่ให้มูลนิธิลุ่มแม่น้ำโขงประมาณการว่าจะสามารถกำหนดเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ตารางกิโลเมตรและเป็นสนามทุ่นระเบิดจริงประมาณ สี่ร้อย ตารางกิโลเมตร ทั้งนี้นอกเหนือจากภารกิจการสำรวจเพื่อปรับลดพื้นที่ทุ่นระเบิดแล้วการทำงานในสภาพที่กดดันของเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายยังต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ทางด้านเศรษฐกิจสังคมสาธารณสุขและการศึกษาโดยเฉพาะการเปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองเพื่อให้แต่ละชุมชนสามารถอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมวิสิทธิเวคินครับขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงบทบรรณาธิการนะครับถ้าหากว่าท่านดู วี ที อาร์ ก่อนหน้านี้คงจะทราบนะครับว่าวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันคือหัวข้อในเรื่องที่ว่าวัตถุระเบิดนั่นเองครับจากเหตุการณ์ความไม่สงบในภาคใต้นะครับซึ่งหลังๆเราจะได้ยินบ่อยมากๆทีเดียวนะครับเราคงจะได้ยินเรื่องของการระเบิดรถกระบะนะครับที่ยะหาจังหวัดยะลานะครับโดยแรงระเบิดในครั้งนั้นครับทำให้รถกระบะนะครับ แยกขาดออกเป็นสองส่วนด้วยกัน พูดง่ายคือขาดกันเป็นสองท่อนนะครับมีผู้เสียชีวิตถึงเก้านายเก้ารายด้วยกันแล้วก็มีผู้ที่บาดเจ็บอีกสองรายด้วยในเหตุการณ์นี้ครับทำให้เราคงจะต้องมาทำความรู้จักกันแล้วครับว่าวัตถุระเบิดนั้นมีกี่ประเภทมีอะไรบ้างและสำคัญที่สุดนะครับหน่วยงานซึ่งทำหน้าที่ในการทำลายล้างวัตถุระเบิดนั้นเขาทำหน้าที่กันอย่างไรบ้างครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับท่านคือพันเอกทวีศักดิ์จันทราสินนะครับผู้บังคับหน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิดหน่วยเฉพาะกิจอโนไทยหรือ อี โอ ดี กองทัพบกซึ่งวันนี้นะครับท่านเดินทางมาจากปัตตานีโดยเฉพาะเลยนะครับสวัสดีครับท่านครับ ครับผบ.ครับเวลาที่เราได้ยินเรื่องวัตถุระเบิดเราได้ยินอยู่บ่อยครั้งทีเดียว คนไทยคงถามครับมันหาซื้อง่ายมากมากนั่นหรือไงครับมันถึงได้สามารถที่เดี๋ยวระเบิดที่นั่นเดี๋ยวระเบิดที่นี่ปกติพวกนี้เขาใช้ระเบิดอะไรครับท่าน
ครับ คือในตามปกติแล้วในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ระเบิดที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นระเบิดแสวงเครื่องนะซึ่งหาได้ง่ายมากในท้องตลาดคือผู้ที่มีวิชาความรู้ทางด้านวัตถุระเบิดเนี่ย
อืม
สามารถหาวัตถุดิบในท้องตลาดมาง่ายๆแล้วก็มาผสมปนเปกันนะแล้วก็ออกมาเป็นระเบิด
ครับ
ตรงนี้ก็ง่ายขึ้น
ครับเวลาที่เราได้ยินเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบในภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่าเขาใช้ในเรื่องของวัตถุระเบิดเป็นอาวุธหลัก ในการทำลายล้างทำไมเขาถึงได้เน้นในเรื่องของการใช้ระเบิดนะครับแทนที่ใช้ปืนหรือว่าใช้ยุทธภัณฑ์อื่นๆนะครับ
เพราะว่า อนุภาพอนุภาพการทำลายล้างของวัตถุระเบิดเนี่ยมันจะรุนแรง นะเกิดเหตุระเบิดสักครั้งหนึ่งนะจะรู้สึกว่าจะเป็นข่าวค่อนข้างจะดังแต่ถ้าหากว่ายิงยิงกันสักห้าครั้งสิบครั้งเนี่ยก็ยังเฉยๆอยู่
ครับ
นะแต่ มันมีผลทางด้านจิตใจด้านด้านของระเบิดนะเกิดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ขวัญและกำลังใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ก็จะทำให้เสียขวัญบ้างว่ามีระเบิดอะไรกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ครับพวกนี้คือสร้างผลทางจิตใจค่อนข้างเยอะทีเดียว ถ้าเรามองในเหตุการณ์ที่เมื่อสักครู่นะครับผมเกริ่นไปก็คือเหตุการณ์ที่ระเบิดรถกระบะนะครับที่ยะหาจังหวัดยะลานี้เนี่ย ฟังดูแล้วเหมือนกับมีการวางแผนกันมาเป็นอย่างดีนะครับแต่ละครั้งเท่าที่เราฟังเนี่ย มีการพล็อตกันมาค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนเรื่องนี้ทางผบ.มี background ไหมครับว่าทำไมเขาถึงได้วางแผนได้ดีขนาดนั้น
คือในการทดแทนกำลังของกลุ่มผู้ก่อความรุนแรงในพื้นที่นะฮะถ้าหากว่าเกิดการสูญเสียแล้วเนี่ยการทดแทนกำลังของเขาจะกระทำได้ยากนะฮะแล้วก็เป็นผลต่อแนวร่วมของเขาด้วยเพราะฉะนั้นในการที่จะทำแต่อะไรแต่ละครั้งในการที่ว่าก่อเหตุ
ครับ
ระเบิดหรือจะยิงก็ตามเขาจะวางแผนแล้วก็เป้าหมายจะต้องพร้อม แล้วก็ทุกอย่างจะต้องพร้อม เมื่อก่อเหตุแล้ว ความสูญเสียจะต้องเกิดนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขายังไม่พร้อมหรือเป้าหมายยังไม่พร้อมยังไม่คุ้มค่าเนี่ยเขาจะไม่ทำ นะเหมือนกรณีของยะหานะเหมือนกรณีที่ยะหา
ครับ
ผมผมไม่ทราบว่าประชาชนกลุ่มนั้นนะนะเป็นเป้าหมายเขาหรือไม่แต่ถ้าหากว่าเป็นปกติแล้วเป้าหมายจะเป็นเจ้าหน้าที่ซะมากกว่าทหารตำรวจอะไรโดยเฉพาะกลุ่มของ อี ยู ดี เนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลัก
ครับ ครับเวลาที่เราดูทาง วี ที อาร์ ในตอนต้นนะครับเราจะพบว่าระเบิดมีอยู่หลากหลายประเภทด้วยกันนะวางกันเป็นตับเลยนะครับอยากจะให้ผบ.ช่วยอธิบายสักนิดนะครับว่าระเบิดมันแบ่งออกเป็นสักกี่ประเภทครับที่เราต้องคิดผมเห็นบางทีใช้ขว้างนะบางทีใช้ยิง
อ๋อ
บางทีใช้วางตกลงมีสักกี่ประเภทครับหลักๆนะฮะ
ครับก็จะแบ่ง ง่ายๆเลยนะฮะก็กว้างๆก็คือจะแบ่งเป็นวัตถุระเบิดแรงสูงกับวัตถุระเบิดแรงต่ำแรงต่ำนะนั่นก็คือสองประเภทหลักใหญ่ๆครับแต่ถ้าหากว่าแบ่งเป็นระบบการทำงานก็จะมีอยู่สามระบบนะระบบการทำงานด้วยเคมีมันก็ที่จะขึ้นเครื่องบินก็
แรงสูงแรงต่ำนะครับ
จำกัดเรื่องของเหลวพวกอะไรที่จะต้องขึ้นเครื่องนะฮะแล้วก็ระบบการทำงานด้วยกลไกแบบเหยียบระเบิด แบบกดหรือว่าแบบลูกระเบิดขว้างที่ว่าพอเข็มแทงชนวนเอ่อ ตลักนิรภัยดึงออกนะฮะแล้วก็กระเดื่องหลุดออกไปนะเข็มแทงชนวนก็จะตีเข้ามานั่นก็คือระบบกลไก แต่ว่าในพื้นที่ตามจังหวัดชายแดนภาคใต้หลักๆก็คือใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าซึ่งระบบจุดระเบิดก็จะเป็นพวกเช่นว่าโทรศัพท์มือถือวิทยุรับส่งวิทยุวอกกี้ทอกกี้อะไรนะฮะแล้วก็ นาฬิกาตั้งเวลาพวกอะไรต่างๆแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าซึ่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้ระบบไฟฟ้าทั้ง
ครับพูดง่ายคือระเบิดแบบรีโมท
ครับครับ
เราได้ยินบ่อยครั้งครับ ระเบิดแสวงเครื่อง
ฮะ
ระเบิด ซี โฟร์ พูดง่ายคือกินหน้าหนังสือพิมพ์ค่อนข้างบ่อยครั้งระเบิดพวกนี้มันเป็นยังไงครับ
ระเบิดซีโฟนี่คือเป็นระเบิดมาตรฐานนะครับเป็นระเบิดมาตรฐานระเบิดแสวงเครื่องก็คือว่า เอาหลายๆอย่างมาผสมกันไอ้ที่มันเป็นสารตั้งต้นของระเบิดอย่างใช้แอมโมเนียมไนเตรตผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงที่เรียกว่าแอมโฟนะฮะที่เรียกว่าแอมโฟนี่ก็เป็นสารระเบิดนะที่มีไนโตรเจนนะมีไนโตรเจนแล้วก็ผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมาก็เป็นสารระเบิดขึ้นมา แต่ว่าไอ้ระเบิดแสวงเครื่องตัวเนี้ยมันจะจุดระเบิดด้วยตัวเองไม่ได้มันจะต้องมีดินขยายการระเบิดก็คือพวก ซี โฟ หรือ emulsion พวก power gel พวกอะไรมาเป็นดินขยาย นะฮะอันนี้ก็ มันหลากหลายฮะระเบิดแสวงเครื่องเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบ
ครับ พูดถึงภารกิจของทางด้าน อี โอ ดี ครับ
ครับ
หน้าที่ของเราที่อยู่ในภาคใต้เนี่ยที่บอกว่าทำลายล้างวัตถุระเบิดกระบวนการหรือขั้นตอนหลักๆเป็นยังไงบ้างครับ
คือภารกิจของหน่วยนะฮะ ภารกิจหลักก็คือการ พิสูจน์ทราบนิรภัยเก็บกู้และการทำลายวัตถุระเบิดทุกประเภทในพื้นที่แล้วก็ที่หน่วยนี่จะทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก็จะมีเจ้าที่ชุดของเราเนี่ย เตรียมการไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเกิดเหตุตรงไหนพื้นที่ไหนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะหน่วย อี โอ ดี ของกองทัพบกหรือเหล่าทัพอื่นๆทั้งตำรวจทหารเรือ ของทหารอากาศมีครบอยู่ในพื้นที่นะเราก็จะเข้าไปดำเนินการนิรภัยให้มันเกิดความปลอดภัยนะไม่ให้ไม่ให้เกิดการสูญเสียมากไปกว่านั้น
ครับ เป็นหน่วยที่สุ่มเสี่ยงตลอดเวลาเลยคนที่บ้านผมถามถึงคนที่บ้านไม่ห่วงนะเนี่ย
ก็ก็มีอยู่บ้าง <laughs> ก็มีอยู่บ้าง
ครับ
แต่ว่าเออ เป็นข้อสังเกตนิดหนึ่งว่าถ้าหากว่าแต่ละคนเนี่ยพบวัตถุระเบิดหรือวัตถุต้องสงสัยว่าจะเป็นระเบิดนะส่วนใหญ่ก็จะหลีกหนีออกไปไกลๆนะฮะแต่ว่ามีอยู่ชนกลุ่มน้อยของประเทศไทยที่ทำงานกันอยู่ตรงเนี้ยว่าเราจะต้องเดินเข้าหามัน แต่แม้ว่าจะรู้ว่ามันเป็นความตายแต่พวกเราก็จะต้องเดินเข้าหามันเพราะว่าถ้าหากว่าพวกเราชาว อี โอ ดี หรือนักทำลายวัตถุระเบิดไม่เข้าไปทำแล้วไม่มีใครทำอีกแล้ว
ครับอันนี้ผมต้องถามเล่นๆนะครับอัตราในแง่ของความประสบความสำเร็จเท่าที่ดูก็สามารถที่จะเก็บกู้ได้พอสมควร พอน่าพอใจขนาดไหนครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเกิดเหตุระเบิดไปแล้วนะอันนั้นเราช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้ว
อืมครับ
แต่ว่าถ้าหากว่า มีการแจ้งเข้ามาก่อนโอกาสของเรานะโอกาสของเราในการที่นิรภัยเก็บกู้และทำลายถ้าหากว่าประพฤติปฏิบัติตามกฎนิรภัยของนักทำลายจริงๆแล้วเนี่ย จะแทบร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเก็บกู้และทำลาย
ครับ
นะฮะ
เท่าที่ผมสังเกตนะครับก็คือว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ทหารณเวลานี้ในพื้นที่จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประชาชนพอสมควร ในแง่ของการประชาสัมพันธ์กับคนในพื้นที่ให้เขามีการระมัดระวังหรือเตือนภัยให้เราก่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมก็จะมี คู่มือภาคประชาชนเกี่ยวกับด้านวัตถุระเบิดนะครับก็จะมีการ เป็นวิทยากรแล้วก็ไปบรรยายให้กับ ภาคสังคมต่างๆเนี่ยหน่วยราชการต่างๆด้วยเพื่อให้รับทราบว่าองค์ประกอบของมันมีอะไรการสังเกตสังเกตอย่างไรนะฮะแล้วก็เมื่อพบแล้วจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะผมมีมีอย่างนั้นตลอดนะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าพบวัตถุระเบิดสิ่งแรกก็คือว่า อย่าไปแตะจับขยับเขยื่อนเคลื่อนที่อะไรมันนะฮะแล้วก็ถามหาเจ้าของชื่อว่าใครเป็นคนมาวางถ้าหากว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ ตรวจสอบทะเบียนว่ามีการโจรกรรมมาหรือไม่นะฮะแล้วก็จดจำลักษณะท่าทางลักษณะของ วัตถุระเบิดนั้นวัตถุต้องสงสัยนั้นแล้วก็นำแจ้งเจ้าหน้าที่นะตำรวจทหารอะไรก็ได้แล้วเขาจะประสานไปหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้ามาดำเนินการเองแล้วก็กั้นเขตในส่วนที่ปลอดภัยแล้วก็ออกไปอยู่ใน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 เขตนั้น
ครับ ครับ อีกอย่างนะครับอาจจะฟังแล้วตลกนะครับผมอยากจะให้ทางผบ.นะครับลองพูดคุยผ่านรายการทีวีนะครับสำหรับผู้ที่จะใช้วัตถุระเบิด ไปในทางวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีเนี่ยอยากจะพูดครับว่าไงครับ เดี๋ยวนี้ฟังแล้วดูเหมือนมีเยอะด้วยนะครับ
ครับ คือวัตถุระเบิดเนี่ยมันเป็นดาบสองคมนะฮะถ้าหากว่านำไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์แล้วเนี่ยมันก็จะให้ประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าหากว่าใช้ในทางที่ผิดนะในทางที่ผิดแล้วเนี่ยมันก็จะทำลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราไม่ได้ตั้งใจนะแล้วก็โดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่มีเยอะมากนะมีเพียงกลุ่มน้อยเท่านั้นที่ว่าจะคิดตรงนี้เพราะฉะนั้นขอให้คิดกลับตัวกลับใจนะครับวัตถุระเบิดนะครับถ้าหากว่า พวกผมซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยนะในประเทศไทย การทดแทนทำได้ยากมาก แต่ว่าขอให้พี่น้องประชาชนในประเทศไทยนะโดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเนี่ย ขอให้มีความมั่นใจว่าพวกเราจะไม่ทอดทิ้งทุกคนนะครับแม้ชีวิตพวกเราก็ให้พวกท่านได้นะครับขอให้บอกก็แล้วกัน
ครับขอบพระคุณท่านมากนะครับ ครับนั่นแหละครับท่านพันเอกทวีศักดิ์จันทราสินนะครับผู้บังคับหน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิดอโนไทยหรือ อี โอ ดี จากกองทัพบกนะครับเราพักกันสักครู่นะครับและเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับช่วงเศรษฐกิจที่เราจะพูดถึงเรื่องของค่าไฟฟ้านั่นเองครับ